ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้ผมจะพามาถอด จับหลังของ Pcx นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ถอดไม่ยากครับ ก็ขันน็อตก่อนเลยนะครับ จะมาถอดกระจับหลังแล้วก็เบาะ ยูบ็อกของ Pcx นะครับ อันดับแรกก็ขันน็อต ออกกันก่อนเลยนะครับ แล้วก็ใช้ตัวทียาวนะครับ ขันใต้เบาะเลยนะครับ ขันออกให้หมดเลยนะครับน็อตใต้เบาะ ถ้าจะดีเป็นตัวทียาวนะครับ มันจะง่ายแล้วก็สะดวกกว่านี้เยอะ ผมไม่มีครับ น็อตข้าง ขันออกแล้วก็ แกะนะครับ แกะข้างก่อน แกะเบา แงะออกได้เลยนะครับ ไม่หักครับ แงะค่อยๆเลาะไปนะครับ เดี๋ยวผมดูบอกไปถอดตัวนี้ออกก่อนครับ แล้วมันจะมีน็อต อยู่ ที่นี่ตัวหนึ่งนะครับ <coughs> ขันน็อตอันนี้ออกก่อนนะครับ ขันออกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ งัดข้างครับ ออกแล้วครับ แล้วก็บล็อกตัวใหญ่นะครับ ขันเลยนะครับ ขันออกให้หมด4ตัวเลยนะครับผม จะมี4ตัว แล้วก็ สองตัวข้างนะครับที่เกาะอยู่ที่กับ ตัวเล็บสองตัวข้างนะครับ ก็เรียบร้อยครับ ดึงออกเลยครับผม ก็ส่วน U-Box ก็ขันน็อต ออกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็แงะข้างนะครับ แกะข้างมันจะมีตัวล็อก U-Box อยู่ แล้วก็ดึงขึ้นเลยนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถอดบล็อกแล้วก็จับหลังของ Pcx คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ